อา
ค่ะ
ผมก็ไปคุยกับนายก นายกเทศมนตรีนะ
ค่ะ
ไม่ใช่นายกรัฐมนตรี
นึกว่ามาด้วย
ค่ะ
นะฮะ ไปคุยจะแบ่งกันเลย
ตอนแรกสักพักหนึ่งคุยกันได้ก็
อ่า
เออ volume ลงหน่อย
ว่าแต่แรกๆมันเป็นแรกๆเนี่ยมันถึงขนาดนั้นกล่องนมเล็กใหญ่อะ
คุณคุณไปดุไปอะไรเขาหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ผมเนี่ยเสียงผมเหมือนดุเพราะผม
เขากลัวคุณหรือเปล่า
ต้องคุยต้องคุยกันดัง
ตะโกน
ๆ
แต่ว่าผมเนี่ยทุกคนรู้ว่าผมใจดี
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปถึงเนี่ยพูดบ้านๆเหมือนซุปตา
โอ้โฮ
พูดเล่นชาวบ้านนี่เข้ามากอดร้องไห้
อืม คนกำลังเดือดร้อนนะคะ
ร้องไห้ไปดูบรรยากาศสั้นๆ
ค่ะ
ค่ะ
เชิญฮะ พวกคุณเจ็ดชุมชนเนี่ยตกลงกันแล้ว
ชุมชนมี สองพันเจ็ดร้อยหลังคาเรือน ประชากร เจ็ดพันกว่าคนค่ะ
มันไม่รู้มันครบหรือเปล่าก็ก็พวกเขาตกลงกันแล้วว่า
แบ่ง
เอา
ร้อนมาก
ว่าอย่างนี้ครับ
โอเค
เดี๋ยวชุมชนชุมชนแบ่งเท่าๆกัน แล้วไม่ทะเลาะกันด้วย
ไม่สมบูรณ์จำนวนมันไม่เท่ากันไม่ใช่เหรอ
ให้เดี๋ยวจัดการ
ไม่เท่ากันจำนวนประชากรไม่เท่ากันเราแต่ละชุมชนนะคะ
เอาไหมให้เทศบาลดูแล
เทศบาลดูแลแล้วชุมชนแบ่งเอา
ไม่ก็เพราะคุณนับมันก็อ้วกแล้ว เข้าใจป่ะคุณแล้วมันก็ต้องไม่ถือว่าช่องสามช่องห้าคนละชิ้นทุกคนต้องได้จากช่องสามสองพันเจ็ดช่องห้าสองพันเจ็ดคุณทะเลาะตาย แต่ถ้ามีคนกลางเนี่ยอย่างนายกเนี่ย เขาก็จะฟันเลยว่า นึกออกใช่ไหม เนี่ยเขาคุยกับผมก็จบไง
ค่ะ
นี่นี่ให้ดูบางอย่างมาเจ็บ
ค่ะ
อืม
คอเลยแต่เขารู้ผมใจดี ที่สุดคุยกันได้
ค่ะ
ใจดีหรือเขากลัว
ใครก็จะกลัวผม
ไม่ เดี๋ยวตอนหลังก็คุยกันบรรยากาศก็เป็นกันเองมาก
อา
นี่นี่คุณชมนุชเมื่อคืนนี้ไปเก็บภาพตอนที่แบ่งกันเรียบร้อยแล้วเราก็ลงไปเลยนะฮะ
ขึ้นนะคะเข้าใจกัน น่ารัก
สองพันเจ็ดร้อย ครัวเรือนคงไม่ครบหรอกแต่ว่าชาวบ้านเจ็ดชุมชนก็บอกโอ้โหเยอะจริงๆ
อืม
ขบวนออฟโรดซึ่งออฟโรดต้องขอบคุณพี่ๆ
ค่ะ
ขนมาหลายคันรถตามขบวนผมไปเนี่ย
ไปหลายที่ด้วยนะ หลายจังหวัด
นะฮะ
ขอบคุณมาก
ตามไปสมทบแล้วก็มอบข้าวของแม่
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็บอกกันเลยบอกว่าเอ้ยถ้าตกลงกันเรียบร้อยเนี่ยนะแล้วก็บอกว่าเออนายกตอนแรกก็ไม่กล้ายุ่งเหมือนกัน
ค่ะ
อ่า
ตอนหลังก็บอกว่าท่านนายกเทศมนตรี
อืม
ยังไงเนี่ย การเมืองมันต้องตัดคือการเมืองมันแข่งกันปกติถูกไหม
ค่ะ
คนใหม่คนเก่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
อา
พรรคโน้นพรรคนี้อ่ะ
โอ้ยนี่ชาวบ้านเดือดร้อน
อืม
มันต้องลืมหมด
เออ
ใช่
ท่านนายกยังไงท่านก็ต้องเป็นหลักส่วนชาวบ้านท่านจะจัดการกันเองท่านก็อำนวยความสะดวก
ค่ะ
ครับ
ชาวบ้านก็ต้องไม่ระแวงตอนนี้
อืม
อืม
ใช่ไหม
อืม
อ่ะก็ก็คลี่เขาบอกว่าเขาจะทำให้เห็นเป็นท่าเรือโมเดล
ดีมาก
แล้วถ้าสำเร็จของจะได้ไปให้ดีกัน
ครับ
อืม
ไม่ใช่ของไปให้ทะเลาะกัน
ใช่ค่ะ
เข้าของเนี่ย
อ่า
นะฮะ ก็ นี่นี่นี่